ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำคลิปนะคะ เป็นคลิป ดวงธาตุนะคะของชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ประกอบไปด้วยมีนกรกฎพิจิกนะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเอง 100% ใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะบาร์บี้แนะนำตัวเองนิดนึงนะคะบาร์บี้จะชำนาญมากที่สุดนะคะในเรื่องของรักสามเศร้ากับแฟนเก่าใครที่มีปัญหาว่าแฟนจะกลับมาไหมนะคะหรือแฟนนอกใจไปมีคนอื่นหรือว่าเราเป็นบุคคลที่3ยังไงก็ตามแต่นะคะต้องการคำตอบว่าจะทำยังไงต่อไปนั่นนี่นู่นดีนะคะสามารถแอดไลน์มาปรึกษากันได้นะคะเดี๋ยวบาร์บี้จะลงรีวิวไว้นะคะในชุมชนเนาะในชุมชนก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะลงทุกๆวันเลยนะมีเวลาก็ไม่มีเวลาเนาะอันนี้เป็นรีวิวจริงๆเลยนะคะเรื่องแฟนเก่ากับรักสามเศร้านะคะไว้ใจบี้ได้เลยบี้บอกเลยว่าบี้เป็นอันดับหนึ่งจริงๆเพราะว่าทำมาทั้งหมด5ปีหมื่นกว่าเคสแล้วนะคะจะเป็นในเรื่องนี้นะแต่เรื่องอื่นถามได้หมดเลยนะคะส่วนใครที่อยากบูชาน้ำมันนะคะเช่าบูชาน้ำมันอันนี้บี้ confirm เลยนะคะการันตีผลลัพธ์เลยว่า ถ้าใช้ตามที่บี้บอกสวดตามบทที่บี้บอกนะคะ รับรองจะบอกว่าคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆแบบชนิดที่ว่าแบบชอบใครคนนั้นก็ชอบคุณจริงๆบี้พูดเลยว่าอย่างบี้อย่างเงี้ยตอนเด็กๆอ่ะบี้นกนะเวลาชอบใครอ่ะคือนก ยอมรับคือนกมาตลอดนะคะแต่บอกเลยว่าไม่เคยนกเลยหลังจากนี้นะคะที่สำคัญที่สุดแฟนเก่ากลับมาด้วยนะอันนี้คือแบบสำคัญมากนะคนที่เราชอบเขาก็ชอบเราแฟนเก่าก็กลับมาต่อคิวกันยาวมากอันนี้พูดจริงๆแล้วก็ ลิปสีผึ้งเนี่ยจะใช้ในเรื่องของคำพูดวาจาได้นะคะค้าขายอะไรอย่างเงี้ยได้อันนี้จะใช้ในการดึงดูดนะคะสามารถใช้ร่วมกันได้หมดเลยนะคะแล้วก็เพนดูลัมเนาะถ้าใช้ร่วมกันเป็นเซตเสน่ห์นี้ก็ได้เลยนะคะ3เซตนะคะแต่ว่าหินต้องเป็นสีชมพูเนาะ ถ้าใครสนใจแอดไลน์มาได้เลยนะคะแอดบาร์บี้ชิสาหรือว่าใครอยากลงหน้าทองนะคะก็สามารถลงได้เหมือนกันนะเดี๋ยวบาร์บี้จะบอกรายละเอียดให้นะคะบอกเลยคราวนี้แล้วหัวกระไดไม่แห้งแน่นอนนะคะคนที่เราชอบยังไงเขาก็ต้องแบบชอบเราไม่นกแน่นอนนะคะหลังจากนั้นบี้ไม่เคยนกเลยนะเอาจริงๆเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ สิ้นเดือนกุมภานี้นะคะความรักเป็นยังไงบ้าง ความรักของชาวธาตุน้ำ ไพ่10ไม้เท้านะคะ ช่วงนี้ชาวธาตุน้ำจะค่อนข้างทำงานหนักอยู่พอสมควรนะคะแบบมีงานแบบเยอะหรืออะไรแบบนี้นะคะมีสิ่งที่จะต้องทำนั่นนี่เนาะ งานเยอะงานแยะ มีสิ่งที่ต้องทำ เยอะ อ่าฮะเหมือนช่วงนี้คุณโหยหาในเรื่องของการพักผ่อนนะคะ ค่อนข้างพอสมควรเนาะเพราะว่ามันหนักทั้งงานหนักทั้งความรู้สึกเนาะเหมือนแบบว่าเจออะไรหนักๆมานะคะ หรือว่าเจอในเรื่องของความรักก็มีความแบบหนักอกหนักใจไม่สบายอกไม่สบายใจนั่นนี่นะคะ10ดาบ10ไม้เท้านะคะ ถือว่าเป็นในเรื่องของความหนักใจหนักอกหนักใจนั่นนี่นู่นนะคะ ชาวธาตุน้ำคุณมีความรู้สึกถึงแบบ3ดาบ บางคนอาจจะเพิ่งอกหักมาหรือว่าอาจจะเพิ่งออกจากความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักซ้อนนะคะรักซ้อนรักสามเศร้าแบบว่าไปจับได้ว่าเฮ้ยเขาแบบคบกับคนอื่นด้วยระหว่างที่เขาคบกับเราด้วยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็แบบมันเป็นช่วงที่แบบว่า อันเนี้ยที่พี่อ่านเนี่ยมันอาจจะหมายถึงแฟนเก่าก็ได้นะคะหมายถึงคุณเคยมีความรักแล้วทีนี้แบบเขาก็เป็นแฟนเก่าคุณแล้วเขาก็ทำให้คุณเสียใจนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยแล้วคุณเองก็อยากจะจบปัญหาเนาะจบปัญหาจบความสัมพันธ์จบความรู้สึกที่มันไม่โอเคตรงนี้เนาะแล้วก็อยากจะแบบไปโฟกัสในเรื่องของการงานให้เต็มที่นะคะให้ความรู้สึกอกหักหรือว่าความรู้สึกที่มันไม่สบายอกสบายใจอันเนี้ยมันจงหายไปแล้วก็ตัวคุณเองนะคะว่ามีความรู้สึกว่าคุณอะอยากจะพักนะคะในเรื่องของความรักอย่างมากๆเลยแหละนะคะอยากจะพักอยากจะแบบว่าอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวซันขึ้นมานะคะในอนาคตคุณมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะไพ่เดอะซันนะคะหมายถึงว่าคุณจะมีความรู้สึกสดใสมากขึ้นนะแต่ว่าชาวธาตุน้ำคุณไม่อยากที่จะแบบว่าตกลงปรงใจง่ายๆหรือคุณไม่อยากที่จะแบบว่า รีบร้อนนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์นะอยากจะแบบว่าไปเรื่อยๆแล้วก็ไปช้าๆนะคะไม่อยากจะแบบว่า รีบอะไรใดๆเพราะว่าก็กลัวว่าจะแบบว่าตัดสินใจผิดพลาดอีกหรือว่าจะไปเจอคนที่ไม่ใช่อีกนะคะแบบขอ take time หรือว่าขอใช้เวลามากกว่านี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ10ไม้เท้าขึ้นมานะคะก็มันมีการจับได้นะคะหมายถึงคุณเพิ่งจบความสัมพันธ์จริงๆเนาะคนคนนั้นน่ะคือคนที่มีครอบครัวหรือมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ ใช่ไปเป็นเหมือนจบความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะเพิ่งจบความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกเป็นรักตัวเลือกมานะคะที่มันรู้สึกว่าทำให้เราแบบหนักอกหนักใจแบบรู้สึกแบบ self-worth ต่ำก็คือแบบว่าคุณค่าในตัวเองอ่ะมันต่ำลงนะคะคนที่ทำให้เราแบบ เสียอกเสียใจอะไรประมาณนี้นะคะก็คือคุณเพิ่งจบความสัมพันธ์ตรงนั้นไปเนาะบางคนเนี่ยเข้าทางธรรมเนาะธรรมมงธรรมะมาเต็มนะคะช่วงนี้บางคนหนีไปบวชด้วยนะคะแต่ก่อนที่พี่เคยอกหักพี่ก็เคยหนีไปบวชนะทุกคนประมาณนั้นคือแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองแบบทำไมแบบชีวิตถึงต้องเจออะไรกับคนแบบนี้ทั้งที่ตัวธาตุน้ำเองนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างรักใครรักจริงแล้วก็เป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆนะคะแต่ทำไมแบบชีวิตถึงแบบได้เจออะไรแบบนี้เนาะดังนั้นคือ เหมือนแบบว่าคุณรู้สึกว่าการคิดถึงแฟนเก่าของคุณมันเป็นปมในชีวิตของคุณเลย คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะออกจากความรู้สึกนี้นะคะ ไม่อยากที่จะแบบว่าจมปักอยู่กับความรู้สึกต่างๆที่มันเข้ามาถาโถมนะในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ไม่อยากที่จะแบบว่ารู้สึกเสียใจนะคะ อีกนะ ตอนนี้คือไม่ว่าคุณกำลังฮิวตัวเองอยู่นะ ในเรื่องของแบบแฟนเก่าที่เพิ่งจบความสัมพันธ์กันไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคนอายุน้อยที่เข้ามากันบ้างนะคะ คนที่แบบจะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่เนี่ยของชาวธาตุน้ำเป็นยังไงบ้างนะ บางคนถ้ายังไม่เลิกกันนะคะ ก็อาจจะแล้วแต่วิจารณญาณนะว่าบางคนอาจจะแบบมีเกณฑ์ที่จะได้เลิกก็ได้นะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะดูกันนะคะ มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ก็คือ ตอนนี้คือคุณอยากพักเนาะเขาเข้ามาในจังหวะที่คุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ 100% นะคะ ก็คือเข้ามาในช่วงเวลาที่แบบว่าคุณค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวนะ ชาวธาตุน้ำช่วงนี้คุณเก็บเนื้อเก็บตัวแบบอย่างหนักหน่วงนะคะ ใช่ แล้วก็บาร์บี้มีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างแบบว่าไม่ค่อยอยากจะแบบสุงสิงงุงหงิงกับใครนะ ประมาณนี้คือก็ยังปล่อยให้เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ ขอดูไปนานๆก่อนนะ ใช้เวลานานๆนะคะ กับคนคนนี้เนาะ ก็คือไม่ได้ถึงกับเปิดใจ แล้วก็ไม่ได้ถึงกับปิดใจนะคะ ก็รอดูไปเรื่อยๆนะคะ รอว่าเขาจะมีท่าทียังไงนะ ณ ตอนนี้คือมันเหมือนเป็นอารมณ์สวิงอะค่ะ มาไปตอบแชทบ้างไม่ตอบบ้างนะคะ บางคนในใจลึกๆก็ยังแบบลืมแผลแฟนเก่าไม่ได้หรือยังลืมแฟนเก่าไม่ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มในอนาคตความสัมพันธ์ความรักเป็นยังไงบ้างคะ ไพ่ Five of Swords Justice แนวโน้มในอนาคตความสัมพันธ์นะคะ บาร์บี้มองว่า เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาเสน่ห์แบบ แรงมากๆนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำคือแบบว่ามีคนช่วงนี้นะคะขายขนมจีบมีคนแบบว่า offer ค่อนข้างเยอะนะคะพอสมควรเลย7ดาบ แต่คุณก็ยังไม่เลือกนะไม่ว่าในเดือนนี้คุณยังไม่ตัดสินใจในการมีแฟนนะคะขอดูไปก่อนยังไม่ค่อยแบบไว้ใจใครเท่าไหร่ขอแบบใช้เวลาขอดูไปนานๆก่อนนะคะ ตอนนี้ธาตุน้ำขอพิจารณา ใช้วิจารณญาณนะคะในการที่จะดูคนคนหนึ่งก่อนนะตอนนี้คือยังรู้สึกว่า ยังไม่พร้อมในการที่จะเปิดใจ 100% นะคะ เหมือนแบบว่าเราโดนแฟนเก่าหรือว่าโดนคนรักที่ทำให้เราแบบรู้สึกเสียใจอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เรามีความรู้สึกแบบว่า เราไม่ค่อยอยากจะไว้ใจ ใครอีกนะคะคือเหมือนแบบขอดูนานๆแบบ ที่ผ่านมา ที่ผ่านมาแบบว่า มันก็เป็นแบบเนี้ย คือเหมือนแบบว่าเราตัดสินใจเร็วเกินไป เราตัดสินใจแบบง่ายเกินไป หรืออะไรก็ตามแต่ คือเราไม่อยากที่จะผิดพลาดอีกนะคะ เอาง่ายๆคือในคลิปนี้นะคะ เหมือนแบบชาวธาตุน้ำอยากจะอยู่นิ่งๆอ่ะ อยากจะแบบใช้เวลาในการพิจารณาญาณ ในการใช้วิจารณญาณนะคะ ในการแบบใช้เวลาที่จะดูคนคนหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ ว่าจะไปในทิศทางไหนต่อ แล้วก็ยังไม่อยากรีบร้อนในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ เป็นช่วงเวลาในการที่แบบว่า healing สภาพจิตใจของตัวเองเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีอะไรนะคะ ที่มีเกณฑ์ต่อชาวธาตุน้ำกองนี้บ้างเนาะ ราศีกุม ราศีเมษ ราศีตุล ราศีกัน กุมเมษตุลกัน มาดู Romance Angel นะคะ นางฟ้าอยากจะบอกอะไร อย่าลืมนะคะ ใครที่มีปัญหารักสามเศร้านะคะ กับแฟนเก่าเนาะ ลองมาปรึกษากันได้นะคะ แล้วก็ หรืออาจจะเรียนดูดวง หรือลงคอร์สจิตวิทยานะคะ เดี๋ยวพี่จะมีคอร์สใหม่นะคะ เปิดเดือนหน้านะ สำหรับราคาพิเศษไม่ถึงพัน คอร์ส ดึงดูดคู่แท้นะคะ สำหรับคนโสดที่อยากมีคู่ หรือคนที่มีคู่แล้วอยากมีคู่จริงๆอ่ะ ที่มันเป็นคู่แท้จริงๆอ่ะนะคะ ก็สามารถมาดูได้นะคะ มาเรียนได้เนาะ ทำยังไง manifest ยังไง เพื่อที่จะทำให้มีคู่ แล้วก็เลือกคู่ยังไงนะคะ ตามหลักจิตวิทยาเนาะ ดวงต้องมาควบคู่กับจิตวิทยานะ เพราะว่าการดูดวงมันคือการให้คำปรึกษา แต่จิตวิทยามันคือ how to ว่าเราควรที่จะทำยังไงต่อนะคะ โอเค ไพ่ New Love นะคะ Reconciliation this could be the one trust แล้วก็ pay attention with the red flag No new love เนี่ย วิรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะมีการกลับเข้ามานะคะ ของใครสักคนหนึ่ง อาจจะเป็นหมายถึงว่าการกลับเข้ามาของแฟนเก่าก็ได้นะคะ คนเก่าๆที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะเป็นความรักครั้งใหม่ เอาง่ายๆเลย เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาหยิบยื่นความรักครั้งใหม่ให้กับคุณ อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ ก็เปิดใจรับความรักครั้งใหม่ด้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ มัน this could be the one หมายถึงว่ามันอาจจะเป็นความรักที่ดีก็ได้สำหรับคุณเนาะ มาดูลัคนา มาดูข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขานะคะ เธอรู้ใจฉันที่สุดแล้ว เธอเคยรู้สึกเหมือนฉันบ้างไหม ฉันไม่อยากทำให้เธอเสียใจ ได้ยินเสียงหัวใจของฉันไหม มันกำลังบอกว่ารักเธอ จิตใจฉันต้องการสัมผัสอันอบอุ่นของเธอ เราจะไปต่อกันอย่างไรดี โอเคนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บาร์บี้ด้วยนะคะ เราไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย